สวัสดีครับ อยู่กับพี่ท็อปอีกครั้งนะครับใน R ZIM Channel นะครับ หรือเพจ Facebook R ZIM Card Capital ครับ และที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นการ preview deck พร้อมเล่น Trial Deck ใหม่ล่าสุดของภาค V นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ของจริงเนี่ยจะเป็นการ์ดภาษาไทยนะครับ ตัวนี้เราอยู่กับการ์ดของผู้โม้ Critical Trigger นะครับ kai toshiki เจ้าของ deck Overlord นะครับ Dragonic Overlord Kagero นั่นเองนะครับ จะมีตัวไหนอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเลยนะครับ นี่ก็จะมีทั้งหมด 50 ใบนะครับ ถ้ารวมกับ gift เขาจะแถม gift ตัวนี้นะครับ เป็น gift Force เขาจะแถมมาให้ 3 ใบ เหมือนกับ Royal Paladin ที่เคยรีวิวไปเลยนะครับ มาดูที่ตัวเริ่มนะครับ ตัวเริ่มตัวนี้นะครับ นี่ไอ้เจ้าจิ้งเหลนตัวนี้ skill ง่ายๆนะครับ เหมือนกับทางฝั่ง Royal Paladin เลยก็คือเมื่อมันถูก ride นะครับ เราจะได้จั่ว1ใบนะครับ เป็นการ์ดเกรด0นะครับ ตัวนี้ ส่วนเกรด1เกรด1ให้มาอยู่ 4 แบบนะครับ 4 แบบ 16 ใบนะครับ ก็มี PG เหมือนเดิมนะครับ การ์ดกริฟฟินนะครับ นี่เป็นตัว PG ป้องกันนะครับ ไม่ว่าอีกฝั่งจะโจมตีมาแรงแค่ไหนนะครับ การโจมตีนั้นก็จะไม่ถูกฮิตนะครับ ส่วนเกรด1ใบต่อมานะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Dragon Monk Gojo นะครับ นี่เป็นพระมังกรนะครับ เมื่อมันทำการ boost นะครับ ถ้าหากว่าเรามี rear guard นะครับ rear guard มากกว่าคู่ต่อสู้นะครับ มากกว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย unit ที่ถูก boost นะครับ จะได้รับ power บวก 3,000 จนจบ turn นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกรดหนึ่งที่มี shield 10,000 นะครับ โอ้โห เยอะไปไหนนะครับ ให้มาอยู่ ตัวนี้ให้มา 3 ใบนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเกรดหนึ่งอีก1ใบนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าบรานะครับ เมื่อมันเข้าสู่สนามนะครับ เราสามารถ counter blast 1 soul blast 1นะครับ แล้วก็เลือก unit เกรด2หรือว่าต่ำกว่านะครับ ที่อยู่ในแถวเดียวกับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ของฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ retire มันทิ้งนะครับ และถ้าหากว่าเรามี rear guard มากกว่าอีกฝั่งนะครับไอ unit เนี้ยก็จะได้รับ power บวก 5,000 จนจบ turn เลยนะครับโอ้โหดีมากๆเลย ก็ shield 10,000 อีกเช่นเคยนะครับ retire เขาแล้วก็ตัวเอง power เพิ่มนะครับเกรด1ใบต่อมาให้มา 3 ใบนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าบูลินะครับ Dragon Knight นะครับ อัศวินมังกรบูลิจากคาเงโร่ skill ในช่อง rear guard นะครับ ก็ถ้าหากว่า ฝ่ายตรงข้ามนะครับมี rear guard 4 ใบหรือมากกว่า skill ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่มันน้อยกว่าใช่ไหมครับ อันนี้มากกว่าแล้ว ถ้าหากว่า rear guard อีกฝั่งเนี่ยมีมากกว่าเรา เราสามารถ counter blast 1นะครับ แล้วก็นำไอ้เจ้าตัวเนี้ยเข้าสู่ soul เรานะครับ เลือก rear guard ของฝั่งตรงข้ามนะครับ1ใบนะครับ แล้วก็ retire มันทิ้งซะ และเลือก rear guard ของเรา1ใบได้ power บวก 10,000 เลยนะครับ โอ้โห retire เขาแล้วก็บวก power เรานะครับ โกงมากๆเลย ก็ตัวนี้มี shield 10,000 นะครับ เป็นเกรดหนึ่งที่ shield หนาไปไหนอ่ะ โอ้โห เยอะจริงๆนะครับ ก็มีอยู่ 4 แบบนะครับ เกรด1มาดูกันที่เกรด2ใบแรกนะครับ เกรด2ใบแรกตัวนี้นะครับ นี่เป็นโล่นะครับ Embodiment of Shield นะครับ โล่นะครับ โล่ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเกรด2ไม่มีความสามารถอะไร แต่ว่ามันยืนหมื่นนั่นเองนะครับ แล้วก็มี shield ถึง 10,000 เลยนะครับ เกรด2ตัวนี้มีความสามารถ Intercept นะฮะ ให้มาอยู่ที่ 3 ใบนะครับ ใบต่อมานะครับ ใบนี้นะครับ ใบข้างขวานี้ Dragon Armored Knight นะครับ นี่เป็นมังกรเกราะเหล็กนะครับ อัศวินมังกรเกราะเหล็ก ก็ skill ที่ช่อง rear guard นะครับ เมื่อมันโจมตี vanguard ถ้าหากว่าคู่แข่งเราเนี่ยมี rear guard 3ใบหรือน้อยกว่า มันจะได้รับ power บวก 5,000 นะครับ จนจบการต่อสู้นั้นนะครับ แต่ว่ามี shield เพียง 10,000 เท่านั้นนะครับ ในการ intercept หรือว่าในการป้องกันนะและเกรด2ใบสุดท้ายให้มาด้วยกัน 4 ใบนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Dragon Knight Nehalem นะครับ ตัวนี้เป็นตัวคู่บุญบารมีนะครับ ตั้งแต่ภาคแรกๆของคาเงโร่นะครับ ที่ kai toshiki เขาใช้บ่อยๆนะครับ ตัวนี้ skill ที่ช่อง rear guard นะครับ เมื่อมันเข้าสู่สนามสามารถ counter blast 1นะครับ แล้วก็เลือก rear guard ฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่อยู่แถวหลัง retire มันซะนะครับ แล้ว unit นี้จะได้รับ power บวก 5,000 จนจบ turn เลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็มี shield อยู่ที่ 5,000 นะครับ ก็มีอยู่ 3 ใบนะครับ ในส่วนของเกรด2 มาดูกันที่เกรด3นะครับ เกรด3 เกรด3 มาดูเกรด3ใบแรกนะครับ มีความสามารถ Twin Drive แล้วก็มี Gift Force นะครับ เมื่อมัน ride ที่ช่อง vanguard นะครับ เราก็จะได้ Mark Force ขึ้นมา 1 ใบนะครับ skill ของมันนะครับที่ช่อง rear guard เมื่อมันโจมตี vanguard ถ้าคู่แข่งมี rear guard 3 ใบหรือน้อยกว่านะครับ unit นี้จะได้รับ power บวก 5,000 จนจบการต่อสู้นั้นนะครับ โอ้โห van ตัวนี้ยืน 13,000นะครับ ถ้าบวก 5,000 ก็โจมตี 18,000 เลย นี่ยังไม่รวม boost เลยนะครับสุดยอดเลย และเมื่อมัน ride ลงมาก็ได้ force ใบนี้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้บวก power 10,000 เลย โอ้โห ดีมากๆ และเรามาถึงเกรด3ใบสุดท้ายใบพระเอกนะครับ ตัวนี้นะครับ Dragonic Overlord ตัวคู่บุญบารมีนะครับ ของ kai toshiki นะครับ vanguard เขาทุกตัว ส่วนใหญ่นะครับจะต้องมี การ stand นะครับ สามารถลุกได้โจมตีได้ 2 รอบนะครับ ก็มี skill Twin Drive นะครับ แล้วก็มี Force นะครับ มาดูที่ skill แรกนะครับ skill Act นะครับที่ช่อง Vanguard หรือ rear guard นะครับ one per turn นะครับ Soul Blast 1นะครับ ก็ง่ายๆเลย Soul Blast เพื่อให้มันได้ power บวก 10,000 นะครับ จนจบ turn เลย ก็คือมันบวก 10,000 ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกกับ force อีก 10,000 ยืน 20,000 ยืน 33,000 เลยนะครับ มี Twin Drive อีกต่างหากนะครับ และ skill ที่ 2 เป็น skill auto นะครับ เมื่อการโจมตีของมันฮิตนะครับ ถ้าโจมตี hit เนี่ย เราสามารถจ่ายค่า cost ด้วยการ counter blast 1แล้วก็เลือกทิ้งการ์ดบนมือนะครับ2ใบนะครับ ก็ stand มันขึ้นมาได้อีกรอบนะครับ แล้วก็ drive จะลบ1นะครับ ก็ vanguard ลุกได้นะครับ แค่นี้ก็ โกงสุดยอดแล้วครับสำหรับ Dragonic Overlord นะครับ และ 4 แบบสุดท้ายก็จะเป็น trigger นะครับ trigger อย่างที่เคยบอกเมื่อคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ มันจะไม่มี stand trigger นะครับในภาค V ก็จะมี Critical Trigger นะครับ ตัวนี้เป็นรูปอะไรเนี่ย เป็นจระเข้เหรอครับเนี่ย ตัวนี้ชื่ออะไร แลกชาชานะครับ Demonic Dragon Mage นะครับ ตัวนี้อย่างกับไอ จระเข้ของไทยเลยนะครับ ไก่ทองนะครับ แล้วก็ Critical อีกแบบนะครับ ตัวนี้ ชื่อว่าทานะครับ เป็นตัวใช้ spear ใช้ทวนนะครับ ตัวนี้ shield 15,000นะครับ Critical Trigger จะ shield 15,000แล้วก็มุมบนขวานะครับ สังเกตดีๆ critical บวกหมื่นนะครับ ทุกใบเลยนะฮะ อันนี้ draw ก็บวกหมื่นเหมือนกันนะครับ บวก power ถ้าเราเช็คได้ draw เนี่ยก็บวกหมื่นแต่ว่า shield มันจะมีแค่ 5,000 นะครับสำหรับ draw และ trigger ชนิดสุดท้ายก็จะเป็น heal trigger นะครับ trigger heal เนี่ยไม่ต้องใช้ G Guardian เลยนะครับ แค่ปามันดื้อๆเนี่ยก็บวกไปแล้ว shield 20,000นะครับ แล้ว van เรายืนเท่าไหร่นะ van เรายืน 13,000ปา20,000นี่ก็คือ van ยืน 33,000นะกว่าจะตีเข้านี่โอ้โห ยากเลยนะครับ ภาค V ก็จะเน้น ภาค V จะเน้นการแบบ จัดสรรทรัพยากรให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่า คือ มันแรงมากเลย แล้วก็มันก็เสริมด้วยการป้องกันนะครับ ได้ทั้งรุกทั้งรับ ก็ต้องอยู่ที่แบบ แต่ละคนครับว่าจะมีกลยุทธ์อะไรมาเล่นนะครับ แถม Gift Force นะครับ Gift Force ตัวนี้ให้มาอยู่ด้วยกัน 3 ใบ ถ้าหากว่าเราโชคดีนะครับ ก็อาจจะได้ Force ใบนี้นะครับ นี่ Force ใบนี้ ก็จะเป็น Force ที่เป็นรูป Dragonic Overlord นะครับ skill ของมันก็บวก power 10,000 นะครับ ให้กับ unit ที่อยู่ใน cursor ที่เราเอา Gift เนี่ยไปวางอยู่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Trial Deck นะครับ เก่งไม่เก่งนะครับ ลองดู ถ้าเทียบกับ Royal Paladin ก็ถือว่าสูสีนะครับ แต่คาเงโร่อาจจะมีภาษีดีในช่วงเริ่มต้นมากกว่าหน่อยนะครับ เพราะว่า vanguard เขาสามารถลุกได้นะครับ โจมตีได้ 2 รอบนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ติดตามกันที่เพจ R ZIM Card Capital นะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ